สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคลิปที่ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter พี่มาร์กนะฮะ แกบอกว่าประมาณนี้นะ เก่งวิเคราะห์กราฟ กับวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนั้น ยังไม่เพียงพอต่อการปั้นพอร์ต ให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะฮะ นี่เป็นทวิตแกนะฮะแกนะผมแปลเป็น การซื้อขายในระดับสูงนั้นต้องการมากกว่าแค่การ เรียนรู้แผนภูมิและการวิเคราะห์พื้นฐาน มันต้องการมากกว่าการปรับขนาดตำแหน่งและการจัดการความเสี่ยง มันต้องการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เข้าใจไหมครับ <laughs> คือนั่นแหละตามนี้แหละครับ คือ แค่คุณ เรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์พื้นฐานให้เชี่ยวชาญนั้น ไม่พอนะครับ ยังไม่เพียงพอ ต่อการปั้นพอร์ต ให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะครับ คุณต้องเรียนรู้นะครับ เรื่องของ position sizing ครับ ให้ถ่องแท้นะครับ หรือ ให้ใช้งาน เหมาะสม กับระบบตัวเองนะฮะ อ่าแบบนี้นะ มีการบริหารความเสี่ยง ที่ดีครับ และก็ เป็นนายตัวเองครับ หรือมีวินัยนั่นเองนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คพยายามจะบอกนะว่า อย่าได้จบเพียงแค่การวิเคราะห์ เรื่องราวของ technical analysis หรือ fundamental analysis นะครับ ไม่พอครับนะ ไม่พอนะครับ เหมือนงานพี่มาร์คครับ คุณนึกภาพใช่ไหมว่า <coughs> เล่มเนี้ย <coughs> แกจะเน้นเรื่องราวของการวิเคราะห์กราฟ technical analysis ใช่ไหม แล้วก็จะมี uh, fundamental analysis เป็นหลักเลย ผมว่าตีนะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะ แกเน้นตรงนี้เป็นหลักเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวของ risk management เล็กน้อยฮะ ส่วนที่เหลือนะ อีก อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรื่องราวของ risk management เรื่องราวของการ บริหาร reward นิดหน่อยครับ แต่เล่มเนี้ย แกเพิ่มครับ แกเอาส่วนนี้มานะ ส่วนนี้มาเอาที่เป็นเป็นแก่นๆนะ แล้วก็ เพิ่มในส่วนของอะไรครับ risk management ที่หนักแน่นที่แบบเข้มข้นมากขึ้น reward management ที่เข้มข้นมากขึ้น เรื่องของ mindset ที่เข้มข้นมากขึ้นฮะ แล้วก็ position sizing ที่เข้มข้นมากขึ้นครับ กลายเป็นเล่มนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย เล่มเนี้ยจะเหมาะสำหรับมือใหม่ครับ เพราะว่าเพราะว่ามือใหม่อ่ะ จะเป็นอะไรที่ โฟกัสตรงเรื่องของเนี่ยการวิเคราะห์กราฟ การวิเคราะห์พื้นฐาน เพราะว่า มันเข้าใจง่ายครับ มันเข้าใจง่าย เข้าใจนะ เหมือนกับ เด็กประถมอะกอไก่กอกานะ ต้องต้องรู้ครับ แม่แม่สุดคูณอะต้องรู้อะเนี่ยเนี่ยเป็นพื้นฐานนะ แต่ว่า ถ้าคุณเรียนจนถึงขั้นมหาลัยเนี่ย คุณต้องเรียนรู้อะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ เอาแบบที่ใช้งานได้จริงครับ เล่มนี้ใช้งานได้จริง แต่ว่าถ้าเทียบกับเล่มนี้อืมอันนี้เข้มข้นกว่าครับ หนักแน่นกว่านะ โดยเฉพาะเรื่องราวของเนี่ยฮะ เรื่องราวของ risk management ครับ เล่มนี้ผมว่าเจ๋งมากเลย ก็ก็มีบางคนนะ ก็ก็มีบางคนที่เขา ที่เขาบอกว่าเล่มนี้ คือ เหมือนกับพี่มาร์คเขาจงใจ พูดเรื่อง risk management เยอะเกินไปทำให้น่าเบื่อแต่จริงๆสำคัญมากครับสำคัญมากจริงคือถ้าคุณอยู่ในเกมการเทรดที่นานพอนะ แล้วคุณ ยอมรับการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของการเทรด และคุณอยากบริหารมันให้ดีนะ เรื่อง risk management เนี่ยนะฮะ จำเป็นจริง ยิ่งอ่านยิ่งสนุกครับ ถ้าคุณเข้าใจมันและคุณอยากรู้เรื่องนี้จริงๆนะฮะ position sizing เนี่ย จำเป็นครับ ในแง่ของอะไรครับ ในแง่ของการลด ผลกระทบครับ ลดผลกระทบ ในหุ้นที่เป็นผู้แพ้ครับ และก็ เพิ่มผลกระทบ ในหุ้นผู้ชนะครับ <coughs> นี่เป็นหลักการที่ ต้องมีประสบการณ์ ที่มากพอครับ จนเข้าใจว่า หุ้นแบบไหน ที่เป็นผู้ชนะสำหรับคุณ หุ้นแบบไหนที่เป็นผู้แพ้ของคุณฮะเนี่ย มือใหม่จะจะยังยังยังไปไม่ถึงตรงนี้เพราะว่าคุณยังเทรดไม่มากพอไงคุณเจอเกมไม่มากพอ แล้วก็ มุมมองคุณยังไม่กว้างพอคุณยังไม่เข้าใจแต่ว่า ให้เวลากับมันครับ ถ้าคุณเทรดนานพอนะ คุณ มีความขยันมากพอ คุณชั่วโมงบินคุณฝึกเยอะๆคุณจะเห็นเห็นว่าเออเนี่ย position sizing จะใช้ยังไง ดังนั้นเนี่ย position sizing มันจะเป็นอะไรที่อยู่ช่วงท้ายๆครับ ท้ายๆของการ การเทรดที่ให้ได้เพิ่มมันผมผมมองว่าเป็นการปั้นพอร์ตนั่นแหละนะ ถ้าคุณอยากปั้นพอร์ตให้โตต้อง เรียนรู้เรื่อง position sizing นะฮะ และที่สำคัญครับ คุณต้องมีวินัยครับ วินัยในการควบคุมตนเอง เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้เทรดตามอารมณ์ เพื่อให้เชื่อมั่นในระบบแล้วก็อดทนครับ อดทนนะครับ อดทนในหุ้นผู้ชนะละหนึ่ง อดทนรอคอย setup ที่ใช่ของคุณครับนะฮะ แล้วก็อดทน ให้ผ่านช่วงเวลาที่ระบบของคุณไม่ work ให้ได้ครับ พวกเนี้ย จริงๆนะผมมองนะเท่าเท่าที่ผมผมผมเทรดมาสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้ว ผมรู้สึกว่า ทั้ง position sizing นะ ทั้ง risk management ทั้งวินัย สามารถใช้ร่วมกันได้ จริงๆมันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ เพียงแต่ว่า คุณต้องรู้ว่าคุณใช้พวกนี้ ใช้ position sizing ใช้ risk management ใช้ความใช้วินัยเนี่ยเพื่ออะไรครับ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ ถ้าเป้าหมายคุณชัดนะไอ้นี่มาเลยฮะ มันจะตามมาเป็นพรวนเลยฮะ แนะนำครับ คือจริงๆงานผมเล่มใหม่จะเขียนเรื่องนี้แหละ เรื่องนี้แหละที่ผมเข้าใจแล้วผมเอาไปใช้งานแล้วมัน work นะ แต่เนื่องด้วยด้วยความที่ว่า ผมปรับเปลี่ยนหลายเวอร์ชันมากเลย ตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่น่าจะสี่ที่ห้าละ ยังไม่จบนะ แนะนำให้ท่านลองไปอ่านงานพี่มาร์กนะ เล่ม เล่มนี้ฮะ เล่ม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 เนี่ย เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้แล้วก็มีเล่มนี้ก็ มีแนวทางคล้ายๆกันครับ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นไอเดียฝรั่งนะ เอ่อเขาใช้ในแง่ของเขาเดี๋ยวผมงานผมจะเป็นงานที่แบบเอามาใช้จริงในในหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้คนอ่านแล้วกัน เออ ล่าสุดเนี่ยพี่มาร์คแกได้ โพสต์ Twitter นะครับ แกบอกว่า เนี่ย ประกาศผลนะฮะ การแข่งขัน ยู เอส Investing Champion นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แกเป็นแชมป์นะฮะ แชมป์ อะไรนะ แชมป์ครั้งที่สองนะฮะ ด้วย ดูสิครับ performance ฮะ พอร์ตโต สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมเองนะ เทรดหุ้นอเมริกาเหมือนกันนะ เชื่อไหมครับผมติดลบนะ <laughs> ใครก็ตามที่เทรดใน ในใน ในภาวะที่นักเทรดส่วนใหญ่ติดลบเนี่ย และกำไรเป็นสามเด้งเนี่ย ผมว่า ไม่ธรรมดาครับ เป็นเทพเลยนะ ซึ่งนะฮะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมแกถึง ทำการเทรด ปั้นพอร์ตโตอะไรนะก็เนี่ยสามเล่มเลยนะ ซื้อมาอ่านครับ อ่านซ้ำๆย้ำๆฮะ แต่ถึงกระนั้นนะฮะ เพราะว่าผมบอกอย่างนี้ว่า พี่มาร์คก็บอกเงินนะว่า ในร้อยคนน่ะ จะมีสักคนหนึ่งที่ เอาไปใช้แล้ว work เนี่ย เป็นเรื่องพิเศษแล้วนะฮะ แกจะใช้คำว่า fraction fraction คือเศษเสี้ยวครับ อาจจะเป็นสักพันคนมีสักคนหนึ่งที่ใช้แล้ว work อ่ะ คนอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนี่ก็เป็นอะไรที่ใช้ในแบบ ได้ผลงานกลางๆ แต่ผมมั่นใจนะ ถ้าอ่านงานพี่มาร์คเนี่ย อย่างน้อย คุณจะ เข้าใจการบริหารความเสี่ยงครับคุณจะตัดขาดทุนเป็น เมื่อคุณตัดขาดทุนเป็นนะฮะ จากนั้นมันจะง่ายแหละ ขอแค่คุณมีการ จัดลำดับความสำคัญเป้าหมายการเทรดให้ดีครับ แล้วก็ทำตามคันเราที่บอกเนี่ย ผมว่า ในจริงๆบอกมาแล้วนะเนี่ยนะ พี่มาร์คบอกมาแล้ว แต่ว่า เรายังจัดลำดับไม่ถูกเอง ซึ่งพวกเนี้ย พี่มาร์คจะลำดับให้เราแต่ว่าเรายังผมผมเปรียบเทียบแค่ว่า พี่มาร์คก็แกเขียนหนังสือแกอยู่บนเขาอะอย่างสมมติเราเดินขึ้นดอยสุเทพใช่ไหม พี่มาร์คแกเขียนตอนนี้แกอยู่บนดอยสุเทพอะแต่เราอะ เดินขึ้นเขา ตั้งแต่ อะไรนะเป็น รูปปั้น ครูบาครูบาศรีวิชัยอะ <laughs> เดินขึ้นไปเรื่อยนะเราจะเห็นอะไรที่มันจำกัดมากเพราะว่าเราเดินขึ้นเขาไง แต่เชื่อเลยครับ ถ้าคุณเดินต่อไปเรื่อยนะ แล้วคุณ อ่านงานเอางานเอาหนังสือผมยังมาอ่าน อ่านนี่ทุกครั้งอ่ะ คือเทรดสักพักก็เอาหยิบมาอ่านอ่ะสมมติ เดือนสัปดาห์หนึ่งอ่ะหยิบมาอ่านสักครั้งหนึ่งทุกสัปดาห์เนี่ยรับรองว่า คุณจะเห็นครับเห็นลายแทงเห็นเบาะแสเห็น เห็นจิ๊กซอว์ที่พี่มาร์คแกทิ้งเอาไว้ให้เราครับแล้วคุณจะเจอแล้วคุณจะ ได้เส้นทางการเทรดที่ดีของตัวเองครับ นะฮะ ก็อยากจะ ฝากเนาะน้องๆ รุ่นน้องๆทุกคนแล้วกันว่า อย่าได้ จริงจังหรือทุ่มเทกับการ เรียนรู้เรื่องของ technical analysis มากเกินไปนะฮะเรื่องราวของ fundamental analysis มากเกินไปโอเคละ มันยังเป็นจริงๆมันยังเป็นเหมือนกับเป็นพื้นฐานนะพื้นฐานกอไก่กอกาพื้นฐานของสูตรคูณแต่มันก็ ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ต้องก้าวก้าวข้ามมานะเปิดใจครับเรียนรู้เรื่องราวของ psychology เรื่องราวของ risk management position sizing นะฮะ ถ้าอ่านงานฝรั่งไม่เข้าใจก็มีงานผมนะพวกเนี้ยเนี่ยนั่นเนี่ยอ่านดูได้ครับจะได้ไอเดียไอเดียต่างๆที่ ที่เป็น ของบ้านเราเองที่เป็นนักเทรดนักนักเทรดไทยเขาเขียนเองนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ